วันนี้นะครับจะพามาดูข้าวหอมมะลิที่เป็นเกรดพรีเมียมที่มาจากจังหวัดสุรินทร์เลย เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวไหนบ้างหอมมะลิสุรินทร์ทำไมต้องเป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์สุรินทร์เป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวชั้นดี เพราะฉะนั้นข้าวที่เพาะปลูกในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวหอมมะลิร้อยห้าจึงเป็นข้าวพันธุ์บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นหลายๆโรงสีหลาย ๆ พื้นข้าวที่สุรินทร์จะใช้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการหุงแบบขึ้นหม้อมีกลิ่นหอมเมล็ดเรียวยาวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมาดูว่ามาดูที่ถุงเลย trash bag ไปเลยว่าจะเป็นยังไง ข้าวหอมมะลิสุรินทร์จริงหรือเปล่ามาดูนี่เลย ไปนะสกตสุรินทร์อันนี้ก็ได้ มาจากสกตสุรินทร์หอมมะลิจังหวัดสุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมะลินะครับนี่ครับสกตสุรินทร์นะครับข้าวสกตสุรินทร์ทำไมต้องเป็นสกตสุรินทร์โรงสีสหกรณ์การเกษตร เป็นโรงสีที่มีเกษตรกรเป็นเจ้าของข้าวขวัญสุรินทร์ของเราเลือกผลิตเลือกใช้จากเกษตรกรโดยตรงนะครับยังไงเพื่อนๆที่ทำร้านอาหารทำโรงแรมนะครับข้าวเกรดพรีเมียมหอมมะลิแท้ๆมาให้บริการนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับผมพบกัน